อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูปะทะสเปอร์ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 21 คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านแมนยูทีมอันดับ 8 ที่ยังคงประสบปัญหามากมายทั้งในแง่ตัวผู้เล่นและผลการแข่งขัน ต้องมาเจอกับทีมเยือนอย่างสเปอร์ทีมอันดับ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หนึ่งในทีมที่กำลังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปในเวลานี้ ที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเช่นเดียวกัน แต่ถือว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมก่อนพักเบรกหนีหนาวของพรีเมียร์ลีก วันนี้จะมาวิเคราะห์เจาะลึกสถิติข้อมูลที่น่าสนใจ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบสเปอร์วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนี้เวลา 23:30 น.ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากที่ฟอร์มยังกระท่อนกระแท่นอยู่ในเวลานี้ ปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ต้องพยายามกู้ศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้ก่อนพักเบรกหนีหนาว ยิ่งเป็นเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ยิ่งมีความสำคัญ สภาพความพร้อมของทีม พวกเขายังคงมีนักเตะหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บ ทั้งลิซันโดมาร์ติเนส คาเซมิโร่ เมสันเมาท์ อีกทั้งยังต้องลุ้นเช็คฟิตนักเตะอีกเพียบ คริสเตียน เอริกเซน ทาเลลมาเลเซีย แฮร์รี่ แม็กไกวร์ วิกตอร์ เดเดเลฟ อามัด เยโล ลุค ชอ อองโตนี่ มาซิยาว อันโตนี่ และยังไม่มีอาบาบรัตที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เรียกได้ว่าหายไปครึ่งทีมเลยทีเดียว ส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามเป็นตัวเลือก ด้านความพร้อมฝั่งทีมเยือนสเปอร์ ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ ปอสเตโคกลู ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นพื้นที่ยุโรปและลุ้นแชมป์ได้เล็กๆ พวกเขายังคงทำผลงานได้อย่างดี ก็กุมหัวตารางได้อย่างเหนียวแน่น แต่ปัญหาพวกเขาคือนักเตะเกินครึ่งทีมบาดเจ็บชนิดที่เรียกได้ว่าโรงพยาบาลแน่นเอียดแน่นอน เบนเดวิด โจวานนี่ โลเซลโช มาโน โซโลมอน เจมส์ แมดิสัน อีวาน เปริซิต อัลฟี่ ไวแมน เวลิต อีกทั้งยังต้องรอลุ้นเช็คความฟิตคริสเตียนโรเมโร แถมมีนักเตะไปรับใช้ชาติจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น และศึกชิงแชมป์แห่งชาติแห่งเอเชียอีกด้วย ทั้งซงเฮอร์มิน ปาเปซา อีฟบิซูมา ส่วนที่เหลือพร้อมลงเป็นตัวเลือก ข่าวดีอาจจะได้เห็นนักเตะใหม่อย่างติโมแวร์เนอร์ลงสนามในเกมนี้ด้วย บิ๊กแมตช์เกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุก เนื่องจากมีความสำคัญต่อการลุ้นอันดับในลีก แถมทั้งสองทีมยังต้องการเรียกความเชื่อมั่นของแฟนบอลก่อนพักเบรก แมนยูอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยในความเป็นเจ้าบ้าน แต่อาจจะต้องดูฟอร์มกันอีกที ส่วนทีมเยือนสเปอร์เองก็คงจะมาเล่นเกมบุกตามสไตล์ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม แต่อาจจะ drop ความอันตรายลงไปจากการขาดหายไปของบรรดาตัวหลักที่บาดเจ็บและไปรับใช้ชาติ ส่วนตัวเชื่อว่าอาจจะยิงกันเยอะแต่คงกินกันไม่ลง ผลที่คาด แมนยูเสมอกับสเปอร์ไป 2-2 คริสตันอดีตกองหน้าคนดังมองว่าเอริก เทนฮากอาจจะไปไม่รอดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากผลงานยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป นายใหญ่ฮอลแลนด์เปิดตัวซีซั่นแรกอย่างน่าประทับใจด้วยการพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองถือเป็นแชมป์รายการเมเจอร์ครั้งแรกในรอบ 6 ปีของสโมสร อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ผลงานของทีมย่ำแย่โดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่โดนวิจารณ์อย่างหนักรวมไปถึงปัญหากับเจอราร์ด ซานโชที่ล่าสุดถูกปล่อยให้กับดอร์ทมุนด์ยืมตัวในช่วงที่เหลือของฤดูกาล ซัตตันกล่าวว่า ผมสงสัยว่าซานโชอาจจะอยู่ได้นานกว่าเทนฮากที่แมนยูไนเต็ด มันจบลงแบบนี้แต่ผมตังหงิดใจว่าเขาจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดเมื่อจบฤดูกาล และถ้าผลงานของเทนฮากจะเป็นแบบนี้ต่อไป ผมมองว่าเขาจะออกจากทีมไปหลังจบฤดูกาล เกมถัดไปแมนยูจะลงเล่นในบ้านพบกับสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนี้ 2 เดือนติดต่อกันอเลฮันโด กานาโชรับมอบรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแมนยูเดือนธันวาอเลฮันโด กานาโช เป็นแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นการคว้ารางวัลอันทรงเกียรติ 2 เดือนติดต่อกันหลังโชว์ฟอร์มเทพ ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเอริก เทนฮากนายใหญ่เชื่อมั่นว่าสตาร์ชาวอาร์เจนตินมีศักยภาพที่จะพัฒนาฝีเท้าได้อีก มีรายงานระบุว่าดาวเตะอาร์เจนตินาได้รางวัลดังกล่าวมาครองเช่นกัน ในเดือนพฤศจิกายนจากคะแนนโหวต 64% เหนือกว่าจอห์นนี่ อีแวนและคอบบี้ไมนู ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนสตาร์วัย 19 ร่ายเวทมนต์ลูกหนังโดยการตีลังกายิงประตูพาทีมถล่มเอเวอร์ตัน 3-0 ขณะที่เดือนธันวาเขาสานต่อฟอร์มมันน่าประทับใจด้วยการยิง 2 ประตู 2 แอสซิสต์อีกทั้งคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมที่แมนยูเปิดบ้านพลิกนรกแซงชนะแอสตันวิลล่า 3-2 เอริก เทนฮากกล่าวถึงกานาโชว่า เราประเมินในช่วงต้นฤดูกาลว่าเราต้องนำเขาเข้ามาอยู่ในทีมและต้องให้เวลาเขาเพื่อให้เขาได้แสดงผลงานอย่างที่เขาทำอยู่ในเวลานี้ เขามีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้อีกและมีอะไรอีกมากมายที่เขาสามารถต่อยอดจากจุดนี้ แน่นอนว่าเรามีความสุขกับฟอร์มการเล่นและการช่วยเหลือทีมของเขา เขามีส่วนสำคัญเกมรุกทั้งแอสซิสต์และยิงประตูฉะนั้นสิ่งนี้มันสำคัญมากๆสำหรับผู้เล่นเกมรุก